วันนี้ มอนสเตอร่าน้อยเราก็ น่าจะถึงเวลาที่จะต้องย้ายไปอยู่กระถาง นี่ เตรียมปุ๋ยกำลังผสมคลุกเคล้าดิน มีเพอร์ไลท์ มีพีทมอส ขุยมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวสับ แล้วก็สแฟกนัมมอสด้วย ผสมไป สุดยอด อยากให้ต้นไม้ของเมีย โตไว ใหญ่แข็งแรง เขาใส่หัวใจ หัวจิตหัวใจเข้าไป จดจำวันนี้ไว้ จากต้นเล็กแค่เนี้ย อืม ต่อไปมันจะต้องโตใบใหญ่ ด่างไม่ด่างเราไม่รู้หรอก แต่ว่าเข้ามาในบ้านเราแล้วเราก็จะทนุถนอมเขา อืม อ่า เดินปุ๋ยครับ ทำอะไรครับ ยามดึก
อืม
<laughs>
คนสวน หน้าที่คนสวนให้เมีย คนสวนขึ้นราคา ค่าแรงเลยนะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะ
อุ้ย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ <laughs> อืม โอเค
อืมชิ้นใหญ่จังเลย
ชิ้นใหญ่ก็เอาออกก่อนก็ได้พ่อ <laughs> เราทำกลางคืนนะสายตาเราก็มองไม่ค่อยเห็นกัน แต่เราก็พยายามจะทำ อากาศมันเย็นๆอย่างเงี้ย น่าขยายพันธุ์ อืม
ต้องทำกลางคืนนี่
เหรอคะ
แต่กลางวันมันร้อน
มันร้อน อืม ต้องทำเทคนิค
ร้อน
ต้องทำกลางวัน เอ้ย ต้องทำกลางคืน
ร้อนทั้งคนร้อนทั้งน้อง น้องก็ร้อน
<laughs> เออ
คนก็ ร้อน
เราจะมาลุ้นน้องมอนสเตอร่ากันนะคะ
คนสวนก็ร้อน
ว่า Monstrera Giant ที่เมล็ดเขานำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย มันจะเป็นสมราคาคุยเขาไหมนะ เออ ตัวโตนะคะ เหลืออีกสามเมล็ด แข่งกันอยู่ในตู้ บ่มอยู่เนี่ย อืม อันนี้เดี๋ยวเราก็พอปลูกเสร็จแล้วก็จะไปบ่มเหมือนกัน นะคะ โอเค